ได้บอกว่ามันไม่ได้ห้ามว่าเราห้ามทีมกันนี่
ใช่
ก็ในไม
ให้ให้พี่เนชนะรอบนี้ เพราะพี่เนเป็นคนถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ย
ตัดคำพูดนี้ออกไปก็ได้นะแล้วแต่
ใน Hypixel ไอ้นี่ไฮ Hypixel เขาไอ้นี่ คิดเซสชั่น
โอ้ คลิกเซกชันนี่เราต้องสายซอสซอสแมนกันเลยทีเดียวไม่ใช่ละ
มันไม่ได้เลยอะ นี่อยู่ไหน
เก็บหีบประมาณหีบ
สักสาย สักสายก็ไม่ได้อะ
นี่เก็บหีบแล้วไปเจอกันข้างนอก
ด่วน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาปะ
ไม่ได้สักขีบเอา
นี่ออกมาก่อนเลยออกมาออกมาออกมา
พี่น้ำได้แล้ว
นี่นำได้แล้ว
ได้อะไรไปบ้าง
ดาบสองอัน
ปลา
ปลาสี่อัน
ขวาน
ตอนนี้ได้
ขวานหนึ่งอัน
ได้แต่ของที่เอาไว้ enchant
ธนู
ได้อะไรนะ
ได้แต่ของที่เอาไว้ enchant
นี่ได้นี่อยู่ไหน
ขวด ขวดอย่างเดียวเลย
ฮะนี่อยู่ไหน
โอ้ โอ้โอ้ โอ้มันมันรวดเร็วกันจุงเบย ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ข้างบน
ตายแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนอะ
ไม่ทันแล้วนี่
พี่เนยอยู่ไหนอ่ะพี่เนยอยู่ไหน
ฮัสไน
นี่อยู่ไหนเดี๋ยวดู
อยู่อยู่
โอ้เห็นแล้ว
นู่นน่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ยังไม่มีใครมาเลย ไม่เป็นไรหนูเล่นเอง
บินสูงสูงบินสูงสูง ไม่อย่ามองอย่ามองตัวนี้ต้องมองรอบๆเฮ้ยนี่นี่อย่าไปทางซ้ายอย่าไปทางซ้าย
เนมี มีคนซ้าย
อย่าไปทางซ้าย เพราะมีคนใส่ก่อนเหล็ก
ขวาได้ขวาได้ ขวาได้
อือ
ขวามีหีบหนึ่งอยู่นั่นอ่ะเปิดไปยัง
ไม่ต้องไม่ต้อง ให้เขาเปิดทีเองแค่ระวังเรื่องคนให้ก็
เออ เฮ้ยทำไมหีบมันเยอะจังเลยวะ
นั่นน่ะ
โอ้โห
ดีไหม
โอ้หมวกเหล็กกันเลยทีเดียว
มีตรงนั้นอีกที่หนึ่ง
นี่นี่ฝั่งขวาฝั่งขวามีหีบเฮ้ยนี่ข้างข้างหน้ามีหนึ่งคน
ข้างในมีหนึ่งคนข้างในมีหนึ่งคนออก
ข้างในมีหนึ่งคน ข้างในบ้านในบ้านในบ้าน
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วแป๊บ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 
ตีเลยมันขวานเหล็กมันขวานเหล็ก ตีเลยนี่นี่อย่าเปิดเช็ค
เรา
เดียวเดียวเลยด่วนด่วน
เราก็ขวานเหล็กเหมือนกันเกาะเราเยอะกว่าด้วยเกาะเราเยอะกว่า เฮ้ย
เฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนเลย
นี่หันหลังให้มันอ่ะ
ลีฟเฟอร์จา
คือมันแหลกอ่ะก็เลยตีไม่โดนคือลอยอยู่ตลอดเวลา
อ้าว
ไม่ได้
แหลกลอยอ่ะ อืมรีบแป๊บ
ไม่รู้ อ่าไม่ไม่ได้เรื่องเนี่ย
หนู
ขาไป
อยู่ไหนอะเอาแบบไหนอะเอาแบบไหนอะ
ลงห้าง
เอาแบบไหนอะ
ลงห้าง
เอาแมป แมป เอ่ออะไรดี
รุนเฮ้ยถามก็ดูสิ
อารุณ
แมป
รุนไหม เร็ว ตอนนี้มีเก้าคนแล้ว
Fairy Tail Fairy Tail สาม
ฮะ มีด้วยเหรอ
แมป สิบหกสิบหกคน สิบหกคนตอนนี้มีสี่คนอยู่
มี Fairy Tail ด้วยเหรอ
มีมีมี อยู่คนละด้านกันไหมเนี่ย เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ใช่
เจ็ดคนละเจ็ดคนละ
เข้ามาเอง
ออกมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ยพี่เนยอยู่ไหน
อืม
พี่เนยอยู่ไหนอยู่นั่นเอง
ง่าย มันต้องเข้าที่ Arcade Game
ไม่เข้ามีปัญหาไหม
อืมไม่มีเลย ไม่เคยจะมีปัญหา ต้องเอา
อยู่ที่ใด
เฮ้ยกล่องไม่ต้องเอาหรอกเนาะ
ก็ได้ ไปตรงเนี้ยพี่เน่เห็นดิฉันไหม
นี่นี่เห็นฝั่งซ้ายไหมน่ะเออ
เห็นเห็น เฮ้ยเราเอาเช็ด
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย
นี่นี่ลงไป ลงไปที่ฟาร์มนะลงไปที่ฟาร์มเจอกันที่ฟาร์ม
ได้ได้
ด้านหลัง
อือหือ
โอเคลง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 
ของที่ได้เยอะเชียว
เอ้ยนี่นี่น้ำอยู่ข้างหลังแก
เออเออ
พี่เน่มาได้โปรด
เฮ้ย
เจ้าดาบ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยไปเอาเลยไปเอาเลยไปเอาเลย
ฆ่าแม่งเลยมีขวานแล้วเว้ย เฮ้ยเขา
รอ
เขาเขายังฆ่ากันไม่ได้ใช่ป่ะ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ตอนเดินไปนกกาโบยบิน
เอา
เฮ้ยนี่นี่นี่
ตายคนแรกเลยอะ
ไปจ้า
First Blood อะ โดน First Blood
ออกกันดีฝ่า
เออ
โดนโดนไอ้ดาบหินใช่ไหม
ใช่ ดาบหินมันแรงมาก
น่ารักเชียว
มันแรงมาก
เล่นแบบไหนดีเจ๊
อ๋อ
อยู่ไหนเนี่ย
เอาวิลเลจแล้วกันเนาะ
ฮาร์ดมานี่หน่อย
วิลเลจตอนนี้มีสิบเอ็ดคน
ฮาร์ด ไม่อยู่ พี่ผา อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
ที่ผามองเท่งไปแล้ว
ไม่มีอะไรเรียกเฉย
อันนี้เดี๋ยวนัดที่กันก็ ไปเจอกันที่เออสุสาน
ๆฮะ มีด้วยเหรอ
ไม่มี เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
เอานี่อยู่ ไปข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
สวัสดีจ้า
ได้ได้ได้
น่ะ
แล้วอยากกันหรือเปล่า
นี่หยิบเชฟทุกทั้งหมดเลยนะไม่ใช่แล้ว
หน้าไม่ค่อยคุ้นเลย ไม่เคยเห็นหน้าเกมเลย
เออ ไป เออไกลไกล
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำได้ยัง
ไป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 ได้ damage wooden axe มาแล้ว
โอ้โห ได้ขวานมาแล้วเอ้ยได้ดาบได้ดาบโอเคตอนนี้เข้าไปเข้าไปทางนี้เข้าไป โอเคอย่าตีกันนะอย่าตีกันอย่าตีกัน
ไปไป ไปไปกระท่อมนั่นอะ
ไปบ้านกระท่อมนั้นนะ
รอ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 
ระวังนั่งพีวีกันได้แล้ว ระวังมันขวานหินนะ นั่นแหละไปแล้ว
ตายแล้วจ้ะ ไปที่บ้านตรงกระท่อม
เนขึ้นไปข้างบนเนขึ้นไปข้างบน บ้านกระท่อมอ่ะ
กระท่อมน้อยคอยรัก
กระท่อมน้อยกระท่อมน้อย
อุ้ย
อ่าอ่าเอากางเกงไป
เพื่อ
เนเนเนมีปราสาทน่ารักน่ารักอยู่หนึ่งหลัง
ตกปลากินก็ได้ไม่มีอาหารอะ
ปราสาทน่ารักน่ารักเลยนะ
ไม่น่ารักหรอกเหมือน
เฮ้ย กอง
ล้าง
เฮ้ยเนมันมีโต๊ะ enchant อยู่
คล้ายๆโบสถ์อะ
เออโบสถ์โบสถ์ถูกแล้ว
ได้ เอส ซี กับ Unbreaking มา
เยี่ยมเยี่ยมแกแกแกเก็บไว้เลยแกเก็บไว้
ไอ
เฮ้ยเนเนแกแกไม่ enchant ก่อนเหรอ
อือหือเจอเกาะเจอเกาะอย่างเมฟ
เกาะอะไร
ไหนขอดูบ้างสิจ๊ะ
เกาะอะไร ขอกางเกงหน่อยขอกางเกงหน่อยเร็ว
เอาไปไปไป
พี่น้
เฮ้ยมีเสียงคนมา
เฮ้ย
ำชื่อดูชื่อดูชื่อ
เฮ้ย
นั่นไง
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยมันจับ อุ้ย นี่นี่ได้ดับเหล็กไปใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
พี่น้ำแหละได้
เออใช่แป๊บนึงขอ
เฮ้ย
enchant ก่อน
เฮ้ยไม่มีลาพีส เกมเกมมีป่ะเกมมีป่ะ
น้ำมีน้ำมีน้ำมี
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยขอ ขอขอสี่อัน
กูได้ Unbreaking มาแย่มาก
เยอะมาก
ไม่ดีเลย
ไอ้หมอก นิสัยเสีย
เฮ้ยนี่นี่ฝั่งซ้ายมีหนึ่งคนอะ
กรุณาชิปไปครับ
นี่นี่
Protection
ได้อะไรมา
protection protection
เร็วด่วนเร็วออกออกออกเร็ว
หมดหมด หมดแล้วหมดแล้ว
ช้า
ไม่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 เป็นไร
หมด
อย่างน้อยเฮ้ยเนน้ำให้รองเท้ารองเท้าทองไปไม่เอาเหรออ๋อ ลืมไปมีรองมีรองเท้าหนังอยู่
รองรองเท้า
<coughs> ไปไป
รองรองเท้าหนักหิวอีก เออ
ข้าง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 
ข้างหลังอะรู้สึกข้างหลังมีหนึ่งคน
ใช่
พี่เนยหิวพี่เนยหิว
นี่นี่มีอาหารเปล่า
เอาไปไป
อ่ะ
เอา
ไม่นะมีนะมีนะมีสเต็กสิบเอ็ดอันอะ
โอเค งั้นเราไปไหนดี
ข้างหลังรู้สึกข้างหลังมีหนึ่งคน
ใช่ เดี๋ยว
เฮ้ยนี่แต่ ไอ enchant เนี่ยมันอาจ
เฮ้ยโอ้
อาจจะทำให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีดาบ enchant ว่ะไม่กล้าสู้ประมาณนี้ ไม่เห็นนะไป
มี
น่าจะขึ้นไปนะ
เถอะ
มันขึ้นได้ป่ะมันขึ้นได้ป่ะ
ไปเถอะ ขึ้นได้แต่อย่าเลย
เดี๋ยวไปจ๊ะกัน
เออนี่ถ้ามันตกแกตกลงมาแล้วแกตายขึ้นมาล่ะ
เฮ้ยไม่
น้ำจะขอส่วนบุญ
ลง
เออเกือบตก
มีเคไหม
ข้างข้างบนไม่มีเชสสักอัน เพื่อ
งั้นลง เจออะไร
เสียเวลา
เพื่ออะไร ไม่รู้ว่าขึ้นมาเพื่ออะไร
โอเค ลงลงตามทางแม่น้ำรู้สึกว่ามันลงไปตามทางนี้ซะมากกว่า
มันมันเร็วกว่ามันเร็วกว่า
นี่
เชส
ดูก่อน โอ๊ยมันไม่ได้เอาไป
อืม
มันคงหนีเราอยู่อะ
ใช่หรือเปล่าจ๊ะไม่ใช่
ไอ้นี่เหลือกันสี่คน
เอ้ย
ความเสียงหื่นหื่น
เหลือเหลือเหลือกันสี่คนเหรอ
ไอ้นี่อยู่ไหน
กำลัง
นี่ช้าๆหน่อย
กำลังวนรอบบ้านอยู่วนรอบบ้านหาหาหาทางเข้าอยู่อ่านี่ไงทางเข้า เผื่อข้างในมีเอ้ยตีใจแมงมุม
โอเคเข้าได้แล้ว
เรายังเข้าไม่ได้เลยติดใจแมงมุม เออ
วิ่ง
เออไม่มีอะไรเลย
ลงไป ไปอ่ะ
ในบ้านน่ารักจัง
บ้านน่า
ไม่มีอะไรเลย
น่ารักจุงเบย
บ้านเรา
อาหารหมดบอกนะมีสเต็กอยู่
แนะนำ แนะนำไปหาส่วนบุญส่วนกุศลจากเออที่สปา
เออนี่เอา นี่มาเอาสเต็กกันก่อนดีกว่าไหมเพราะเดี๋ยว
เฮ้ยไม่เป็นไร
เดมแมปแล้ว
เขามีไอ้นี่เขามีเนื้อกระต่ายที่แกให้หนึ่งอันแล้วก็ไก่อีกห้าอัน ไหนดูสิมีใครยังไม่ได้เอากล่องมั่ง
ส่วน
อ่านี่นี่เปิดไปเดี๋ยวน้ำ defense ให้
ส่วนบุญส่วนกุศล
เฮ้ยมีดาบหินไม่เอาหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเจอหมวกโซ่เจอหมวกโซ่
ดีดีดีเก็บเลย เก็บไปเลยจะจะจะไต่กันยากๆหน่อย
เท่เลยเรา
ครบชุดจ้า
ขาดโซ่อันเดียวเนี่ย
แกะ เกาะเกาะแกเต็มยัง
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยมันมาเพชรเพชรเพชรขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง เพชรเพชรมา
เฮ้ยมันใช้ธนูมันมีธนู
เพชรเพชรมาเพชรมาเพชรมา
เพชรมาแล้วเข้า
เร็วเร็วเร็วนี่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 สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
กำลังลงมาอยู่กำลังลงมาอยู่กำลังลงมาอยู่
ผู้ไหลมา
โอ้ย ไอ้น้ำตีจากการดำจากการ damage ให้พวกแกหมดแล้ว
ได้บ้านหนูที่ไร
หนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนเรื่องอื่นว่ากัน
นี่ก่อนนี่ก่อนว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 น
มันแอปเปิลด้วย
ก็ว่าอะไรมันถึกกันจังเลย โอ้ย
โอ้โหจะเจแมปแล้ว
วนให้ได้เดดแบทก่อน
โอ้โห
แดกก่อน แดกก่อน เฮ้ย
อือหือเฮ้ยแต่มันสร้างได้ดีนะ
มันเอามันเอาเราคนแรกเลยมันเอาเราคนแรกเลยมันมันเอาลงคนแรกเลย
โอ้โหมาแล้ว ให้สองคนนั้นเป็นทีมกันสองคนนั้นทีมกัน
มันแก๊งกัน มันแก๊งกันมามันโกหก เฮ้ยข้างล่างนี้มันมันมีบ้านด้วยกันลองลงมาดูดิ อ๋อสปาว
ไหนไหน
ข้างล่างคือสปาว
เฮ้ยมันแข่งยิงธนูกันนะเมื่อกี้
ผู้ใดชนะ
อืม
ใครชนะ
มีคนหนึ่งถอดเกราะให้กัน
เออเราจะเอาอะไรต่อดี
ไปกันดีกว่าไปแล้วนะคะ
เอาหนูไปไหนอ่ะ
ไปอะไร
ขอไปที่ห้องจ้ะ
แป๊บกี่โมง
ไป
ขอดู